9 เดือนแรก ของปีนี้ก็ผมว่าเป็นไปตามแผนครับกับที่ตั้งเป้าไว้แล้วก็วางแผนไว้ตั้งแต่ต้นปี ที่เรามีแผนในเรื่องของการขยายไปในต่างประเทศโดยเฉพาะสร้าง distribution logistics ในระดับ regional นะครับแล้วก็บวกกับการเพิ่มพันธมิตรในเรื่องของการขยับขยายช่องทางการจำหน่ายแล้วก็เรื่องนวัตกรรมใหม่ๆก็หลังจากที่ได้ผ่านมา9เดือนนี้แผนก็ได้ดำเนินไปตามที่เราวางไว้แล้วก็หลังจากที่ผ่านมาทั้ง Q2 แล้วก็จะก้าวเข้าสู่ Q3 เนี่ยก็คิดว่าผลงานก็เป็นไปตามที่วางไว้ครับโดยเฉพาะเรื่องรายได้นะครับปีนี้ก็น่าจะทำ New High ครับ9เดือนแรกเลยตัวรายได้เพราะว่าตัวแผนในเรื่องของการขยายกลุ่มธุรกิจวันนี้เองนำไม่ได้มีนำบริษัทเดียวละเรามีบอลลูกทั้งหมด4บริษัทนะครับก็เท่ากับปีนี้ก็จะเป็นการรับรู้รายได้ของทั้ง4บริษัทที่นำเข้าไปลงทุนทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น บริษัทต่างประเทศที่เราได้เข้าไปซื้อมาก็จะเป็นช่องทางการจำหน่ายสินค้าในประเทศมาเลเซีย นะครับแล้วก็บริษัท Serviso ที่เรามีความร่วมมือแล้วก็ร่วมทุนระหว่างนำกับกลุ่ม Prince นะครับตรงนี้เองก็ช่วยในเรื่องของการกระจายและขยายรายได้ในฐานของงานบริการหลังบ้านนะครับในส่วนที่3ก็เป็นในส่วนของ Innovative ซึ่งเราได้ดีลมาเมื่อตอนต้นปีเป็นบริษัทเรื่องการจำหน่ายเครื่องมือแพทย์ด้าน High Technology ไม่ว่าจะเป็นพวก CT Scan MRI ในกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่ม New Growth ของบริษัทกลุ่มที่4บริษัท4ก็เป็นบริษัทนำ Solution ซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายในประเทศซึ่งก็ ในเรื่องของ performance ก็เป็นไปตามยอดขายแล้วก็การเติบโตในประเทศนะครับซึ่ง9เดือนก็จะเป็น9เดือนของการรวบรวมรายได้ทั้งหมด4บริษัทเข้าด้วยกันนะครับก็จะเห็นภาพของการเติบโตหลังจากนี้ครับแล้วก็ฐานที่จะกระจายมากขึ้นรวมถึงความเสี่ยงที่เมื่อก่อนกระจุกตัวเฉพาะที่เป็นนำในส่วนของเครื่องมือแพทย์ด้านการล้างทำความสะอาดฆ่าเชื้อวันนี้เองเราไปทั้งในส่วนของกลุ่มที่เป็นกำจัดขยะติดเชื้อแล้วก็กลุ่มที่เป็นในเรื่องของการแพทย์เทคโนโลยีชั้นสูงนะครับก็เป็น3กลุ่มที่วันนี้9เดือนเป็นผลผลิตจากกลยุทธ์ที่เราวางไว้แต่ต้นปีครับ จริงๆก็ต้องบอกว่าเราพูดคุยกับหลายกลุ่มครับด้วยโอกาสแล้วก็ด้วยแนวทางของการดำเนินธุรกิจแล้วก็กลยุทธ์ที่เราจะเติบโตแล้วก็ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศก็เป็นที่สนใจจากกลุ่มพันธมิตรหลายที่นะครับก็มีการพูดคุยเจรจาทีนี้ในแง่การเติบโตที่ขยายในฐานที่กว้างแล้วก็เลยอยากมองในเรื่องของพันธมิตรที่มาช่วยในเรื่องของการทำยังไงให้เกิด value added ในแต่ละกลุ่มที่เราเข้าไปไม่ว่าจะเป็นงาน sterilization งานที่เกี่ยวกับการผ่าตัดหรือเทคโนโลยีชั้นสูงแล้วก็เรื่องของ การเครื่องกำจัดขยะติดเชื้อนะครับทั้ง3กลุ่มนี้เราอยากได้พันธมิตรหลังจากนี้ไปที่มาโฟกัสใน3กลุ่มเพื่อให้มันแข็งแกร่งขึ้นนะครับไม่อยากให้มันกระจัดกระจายแล้วก็ขยายฐานจนกลายเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถบริหารจัดการได้ รายได้เกินครับอันนี้มั่นใจทีนี้ในส่วนของกำไรเนี่ยจะต้องบริหารจัดการในส่วนของต้นทุนแล้วก็ในเรื่องของการบริหารเรื่องตัวไอ้ cost efficient ให้มันมากขึ้นนะครับตรงนี้ต้องเข้าใจว่าเราเองในฐานะผู้ผลิตวันนี้เราไม่ได้มองภาพนำเป็นเฉพาะนำและเรามองนำเป็นกรุ๊ปทำยังไงให้กรุ๊ปเนี่ยสามารถเติบโตทั้งรายได้แล้วก็บริหารเรื่องกำไรให้ดีอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ Business Model ปีหน้าน่าจะเป็นเรื่องของการ ขยายฐานไปยังต่างประเทศมากขึ้นนะครับเพราะวันนี้อย่างที่รู้ว่าด้วย3กลุ่มธุรกิจเราเป็น3กลุ่มธุรกิจที่ถ้ามองภาพเนี่ยก็น่าจะแข็งแกร่งในประเทศละหลังจากนี้ไปจะทำยังไงให้3กลุ่มนี้ มีช่องทางการจำหน่ายออกไปยังต่างประเทศมากขึ้นโดยปีนี้จะเป็นปีของการวางรากฐานของการเป็น ขยายฐานช่องทางการจำหน่ายไม่ว่าจะเป็นตัวบริษัทที่เราซื้อมาในต่างประเทศรวมถึงการแต่งตั้งตัวแทนจำหน่ายในต่างประเทศทั้งในทวีปเอเชียแล้วก็ในแถบภูมิภาคของโลกอื่นๆของโลกนะครับก็จะทำยังไงให้ ฐานเราเหล่านี้ออกไปขายยังต่างประเทศได้นะครับอีกส่วนหนึ่งก็ถือว่าเป็นส่วนที่เราได้อยากนะฮะที่จะนำสินค้าที่ผลิตในประเทศไทยตัวอื่นๆ ที่ไม่ใช่เฉพาะนำนะแต่มีศักยภาพเนี่ย ขยายไปยังต่างประเทศผ่าน channel ของนำด้วยเช่นเดียวกันนะครับตรงนี้เองก็มีการพูดคุยกับทางไม่ว่าจะเป็นกลุ่มสภาอุตสาหกรรมหรือกลุ่มอื่นๆที่คิดว่าอยากให้นำเป็นผู้นำในเรื่องของการนำผลิตภัณฑ์เครื่องแพทย์ไทยออกไปสู่ตลาดโลกนะครับตรงนี้คิดว่าเราน่าจะเป็นช่องทางหนึ่งที่จะสามารถช่วยขยายในส่วนนี้ได้นะครับ ปัจจุบันถ้าตามแผนนี่ยังเพียงพอครับทั้งในส่วนของที่อยู่ในวงเงินที่เราได้มาจาก IPO แล้วก็ส่วนหนึ่งที่เราได้มาจากการ ทำการเพิ่มทุนของกลุ่มปตท.ในส่วนแรกนะครับก็ยังอยู่แล้วก็คิดว่า2กลุ่ม2ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่ยังช่วยบริหารจัดการได้นะครับแล้วก็ในแง่ของการ บริหารดีลต่างๆที่เกิดขึ้นหลังจากนี้จะเป็นการบริหารดีลบนพื้นฐานของความพอดีไม่อยากให้มันเกินเลยแล้วก็ใหญ่โตเกินไปนะครับก็คิดว่าน่าจะเพียงพอกับ volume แล้วก็ปริมาณ cash flow เม็ดเงินที่เรามีอยู่นะครับโดยไม่ต้องเพิ่มทุนมากครับ คือถ้าสิ้นปีนี้เนี่ยผมว่าสัดส่วนรายได้ ในส่วนที่เป็นต่างประเทศอาจจะขึ้น หลัก5 2 digit เลยครับ นะฮะทีนี้เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราวางเป้าหมายไว้นะครับว่าหลังจากนี้เนี่ย อัตราส่วนรายได้ที่จะได้มาจากต่างประเทศเนี่ยจะมากขึ้นบวกกับฐานที่กว้างขึ้นก็คิดว่าอยากให้มันเกิดมาจากต่างประเทศเป็นหลักเพราะวันนี้เองเราต้องยอมรับว่าเราไม่ได้อยู่ในโลกของที่มีประเทศไทยประเทศเดียวละตลาดคือทั้งโลกจะทำยังไงให้เราออกไปเพื่อที่จะขยายไปในกลุ่มประเทศอื่นๆซึ่งวันนี้เองก็เป็น opportunity นะฮะ ด้วยกรอบของการ spending ของประเทศไทยเองเนี่ยก็ยังไม่มากเท่าไหร่นะครับแล้วประเทศอื่นๆนี่ก็ยังน้อยกว่าเราอีกก็แปลว่าเป็นโอกาสที่เราจะสามารถที่จะเข้าไปและขยายฐานด้านการแพทย์ในประเทศเหล่านั้นต่อไปครับ จริงๆต้องบอกว่าในส่วนของนโยบายรัฐบาลด้านสาธารณสุขนะผมว่า stable ไม่ได้เหวี่ยงแล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนไปจากที่มีมาในอดีตเพราะว่า เป็นนโยบายที่ถูกวางรากฐานไว้อย่างผมว่าเข้มแข็งเลยโดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็น30 บาทสปสช.หรือแม้กระทั่งการรักษาพยาบาลที่วันนี้เองรัฐก็มีการส่งเสริมในเรื่องของการ preventive คือป้องกันมากกว่าเรื่องของการรักษาก็เป็นนโยบายที่ถูกวางมาตั้งแต่ หลายๆทุกรัฐบาลแล้วครับแล้วผมว่าก็ดำเนินการต่อไปเรื่อยๆนะทีนี้ในส่วนของผมเองในฐานะผู้ผลิตเครื่องมือแพทย์เนี่ยก็เข้าใจว่าก็เป็นความท้าทายหนึ่งที่อยากให้รัฐเข้ามาช่วยในการส่งเสริมและสนับสนุนเครื่องมือแพทย์ในประเทศให้มีการเติบโตมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะต้องบอกว่าวันนี้เองเรา spending นะในส่วนของประเทศไทยเองเนี่ยอยู่ประมาณ 5% per GDP นะ capita ซึ่งถ้าเทียบกับที่อื่นเนี่ยในประเทศที่พัฒนาแล้วประมาณเกือบ 8 หรือ 9% ถามว่า 5% GDP คือเงินที่ spending ออกไปนะทั้งยาทั้งอุปกรณ์การแพทย์ในการนำเข้าลองนึกดูว่าเยอะขนาดไหนวันนี้เองในทางกลับกันถ้าเราสามารถเปลี่ยนมันกลับมาเป็นในเรื่องของการสนับสนุน เครื่องมือแพทย์ที่ผลิตในประเทศไม่ว่าจะผ่านงานวิจัยไม่ว่าจะผ่านการผลิตหรือแม้กระทั่งการซื้อเนี่ยจากหน่วยงานภาครัฐโดยมีนโยบายที่ชัดเจนแล้วก็สร้าง ecosystem ที่มันสามารถที่จะทำให้มันเกิดประโยชน์จากเม็ดเงินที่จะออกไปต่างประเทศเนี่ยเข้ามาในประเทศผมว่ามันเป็นเม็ดเงินมหาศาลแล้วก็สามารถสร้างแรงงานสร้างการผลิตสร้างการวิจัยรวมถึงสร้าง ecosystem ที่มัน sustain ในระยะยาวให้เกิดเป็นผู้ผลิตเครื่องมือแพทย์สุดท้ายก็อาจจะกลายเป็นศูนย์กลาง เครื่องมือแพทย์ในระดับภูมิภาคก็ว่าได้นะครับฝากไปถึงนักลงทุนก็ วันนี้เองอุตสาหกรรมการแพทย์วันนี้ผมถือว่าเป็นอุตสาหกรรมถ้าเทียบ ranking ในอุตสาหกรรมอื่นเนี่ยก็ถือว่าเป็นอุตสาหกรรมที่มันมีภูมิคุ้มกันมากพอสมควรแล้วก็ที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นเกิดสงครามหรือว่าอะไรหลายๆอย่างเนี่ยก็บ่งชี้ได้แหละว่ามันเป็นไปตาม growth เพราะว่ามันเป็นความต้องการพื้นฐานของมนุษย์ที่จะต้องรักษาพยาบาลนะครับดังนั้นเนี่ยในแง่ของการเติบโตในกลุ่มนี้เองผมว่าก็ยังมั่นใจทีนี้นำในฐานะ ผู้เล่น ต้องบอกว่าเป็น major player ในกลุ่มอุตสาหกรรมการแพทย์ที่ไม่ใช่ โรงพยาบาลนะเราพูดถึงผู้ผลิตเครื่องมือแพทย์แล้วก็ผู้ขายเครื่องมือแพทย์เนี่ย วันนี้เองเราโดดเด่น ในเรื่องของการเป็น total medical supply chain ตั้งแต่วิจัยผลิตขายแล้วก็ให้บริการซึ่งวันนี้เองเนี่ยเราก็ได้พิสูจน์แล้วในช่วงปีที่ผ่านมาเราสามารถที่จะบริหารจัดการในส่วนของการขยาย ในเครื่องกลุ่มอุตสาหกรรมเครื่องมือแพทย์ให้เป็น3กลุ่มใหญ่แล้วก็สามารถที่จะขยายในแง่ของรายได้ให้เติบโตวันนี้เองก็จากรายได้เดิมที่ก่อนเข้าตลาดมาเกือบเป็นเกือบ 100% นะครับตรงนี้เองก็ทำให้เรามั่นใจว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยในส่วนของนำเองก็น่าจะเดินไปตามแผนแล้วก็เติบโตแล้วก็คิดว่าเป็นหุ้นที่น่าสนใจในอนาคตนะครับ